ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยรวยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถหาค่าชื่อเสียงนะครับผมได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับผมค่าชื่อเสียงเนี่ยเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าหลังๆเนี่ยหาค่อนข้างยากนะแล้วก็มันค่อนข้างสำคัญในการอัพขั้นตัวละครนะครับผมซึ่งโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยหลักๆนะครับผมก็จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าค่าชื่อเสียงเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ ตะลุยด่านผ่านด่านใช่ไหมทีนี้ บวกกับเหตุการณ์พิเศษนะครับผมในด่านนั้นๆเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีพื้นที่หนึ่งครับก็คือภัตตาคารนะครับผมนี่ ร้านภัตตาคารตรงนี้นะ ตรงเนี้ยเราสามารถนะครับผมแลก ยาพลังนะผมได้วันละ5ชิ้น นะครับผมนี่อันนี้ยาพลังนะ นี่ ยาพลังไว้ทำอะไรยาพลังไว้สำหรับฟื้นฟูนะครับผมนี่แต้มสำหรับการใช้ท่องเที่ยว แลกได้วันละ5ขวดนะครับผมใช้แต้มโด่งดังแค่50แต้มเท่านั้นเองแล้วก็จะมีนี่ครับ ยันชื่อเสียงนะ1ใบได้รับชื่อเสียง10แต้ม นะเราแลกได้วันละ20ใบนะก็ใช้400โด่งดังสรุปก็คือวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้450นะ450ค่าโด่งดังเนี่ยเราก็จะได้ค่าชื่อเสียงอันนี้20ใบนะครับใบละ10ก็คือ200นะแล้วก็ไอยาพลังเนี่ย การท่องเที่ยว1ครั้งเนี่ยเราได้20แต้ม นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย5อันก็จะเป็น100แต้มแสดงว่าเราจะเพิ่มค่าชื่อเสียงได้ขั้นต่ำนะในต่อวันเนี่ยคือ300แต้ม นะฮะก็300แต้มแลกกับ เขาเรียกไง300ชื่อเสียงแลกกับแต้มค่าโด่งดังงานเลี้ยงเนี่ย450คุ้มไหมก็ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ไอแต้ม300เนี่ยนะครับผมทุกๆวันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วก็จะทำให้ ขั้น ของตัวละครคุณเนี่ยไปได้ไกลมากขึ้นนะครับผมอย่างที่2เนี่ยก็คือ หาบ้านคู่สมรสนะครับผมเยอะๆนะถ้าเกิดว่าคุณมี บ้านคู่สมรสเนี่ยเยอะเนี่ยเขาก็จะส่งนะครับผมของขวัญให้คุณได้ไอ้ของขวัญเนี่ยก็จะเป็นยาพลัง นะครับผมเนี่ยเป็นยาพลังทั้งนั้นเลยสมมติผมกดรับมาหน้านี่เห็นไหม มันก็ขึ้นว่า เราได้รับยาพลังหนึ่งนะทีนี้ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าคุณมีบ้านคู่สมรสมากน้อยเท่าไหร่ทีนี้เนี่ย ไอ้ พลังเนี่ยมันฟื้นฟูประมาณ30นะเดี๋ยวผมขอ ลองดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็น30นาทีต่อ1พลังนะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้า มันก็น่าจะประมาณนี้นะมันก็น่าจะประมาณนี้ นะครับผมแต่ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะอันนี้ไม่ชัวร์เรื่องเวลานะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าความขยันของคุณไม่ใช่ค่าความขยันขึ้นอยู่กับความขยันของคุณนะครับผมว่าคุณเนี่ยมา กดท่องเที่ยวบ่อยแค่ไหนนะเพราะว่า ผมว่ามันรีเร็วอยู่นะค่อนข้างรีเร็วอยู่ นะครับผมก็ มากดเรื่อยๆนะจะดีมากนะครับผมโอเค นอกนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมแล้วนะครับผมกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยมันก็จะให้ ไอเทม นะครับผมเป็นยันชื่อเสียงอย่างเช่นอธิษฐานกับโคมอันเนี้ย นะครับผมเนี่ยมันก็จะมีรางวัลเป็นรางวัลอันดับนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมเขาก็จะให้ยันชื่อเสียงกับอันดับ1 2 3มั้งถ้าจะไม่ผิด เนี่ย นะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าคุณได้อันดับ2คุณก็จะได้เท่านี้ได้อันดับ1ก็จะได้ยันชื่อเสียงเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างสำคัญนะผมก็รู้สึกว่าแถมได้ยาพลังด้วยนะชื่อเสียงคุณก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก นะครับผมแล้วก็กิจกรรมเหมืองเกลือนะกิจกรรมเหมืองเกลือมันก็จะมีให้แลกอีกนะมี ที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็คุณก็จะสามารถ ซื้อยันชื่อเสียงได้นะวันละ50แต่ว่ามันจะใช้เกลือค่อนข้างเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณจัดสรรเกลือยังไงนะครับผมอันนี้ก็จะได้อีก50ถ้ามีกิจกรรมเหมืองเกลือผมก็ส่วนใหญ่ผมจะแลกยันชื่อเสียงเนี่ยแหละนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้ใช้แล้วก็ มันมีผลกับเราด้วย อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือกิจวัตรประจำวันเนี่ยแหละนะกิจวัตรเนี่ยก็จะมีเจรจาในด่านนะก็จะมี1ใบ นะครับแล้วก็ ก่อสร้างในสมาคม4ครั้งก็ไม่ยากก็ได้2ใบแล้วก็จะได้ อีก2ใบจากการตรวจคนไข้10คนก็จะเป็น5ใบก็เป็น50ชื่อเสียง โอเคเดี๋ยวเรามาสรุป ชื่อเสียงที่เราจะได้ในแต่ละวันนะว่าเราจะได้ประมาณไหนเมื่อกี้กิจวัตรใช่ไหมครับก็50ชื่อเสียงแล้วก็ แลกของจากภัตตาคารมาก็ได้ประมาณ300ใช่ไหมก็จะเป็น350ส่วนไอ้ limit การมอบและรับยาพลังเนี่ย ขั้นต่ำของทุกคนจริงอ่ะมันคือประมาณ10ครั้งต่อวันเพราะฉะนั้นมันก็คือ200นะฮะ200ท่องเที่ยว10ครั้งก็คือ200ถูกไหม200บวกกับ350เมื่อกี้ก็จะเป็น550 550อ่ะตั้งไว้ก่อนทีนี้ท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าเกม2ครั้งต่อวันนะก็คือเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งเนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะท่องเที่ยวได้เกิน40ครั้งนั่นแหละแต่ผมตีเป็น40ครั้งก็ได้ถ้าตีเป็น40ครั้ง นะค่าชื่อเสียงที่คุณจะได้ก็คือ800นะฮะ800บวกกับ550เมื่อกี้ใช่ไหมก็จะเป็น 1,350 นี่คือขั้นต่ำนะครับผมส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ย มันวัดไม่ได้นะว่าคุณตะลุยด่านไปเยอะเท่าไหร่แล้วก็ คุณเข้ามากดท่องเที่ยวบ่อยแค่ไหนนะครับผมแต่ผมคิดว่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำได้ประมาณ 1,400 เลยนะเกือบ 1,400 เลย นะครับผมพันถ้าเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1,350 นะฮะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ผมยังไม่ได้รวมแบบพวกกิจกรรมตอนคุณได้รับรางวัลด้วยนะคุณก็อาจจะได้ค่าชื่อเสียงเยอะกว่านั้นในแต่ละวัน นะครับผมในวันนั้นๆดีกว่านะแต่ขั้นต่ำเนี่ย ประมาณนี้แหละ 1,350 ก็โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วย นะครับผมแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ